สวัสดีค่ะ วันแห่งความสุขนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวสินค้าที่สั่งมาจากแอปเทมูนะคะ มันกำลังฮิตกำลังเข้ามาตีตลาด เราก็เลยอยากรู้ว่าสินค้าเขาจะแบบไหนนะคะเพิ่งส่งมาถึงนะคะ ใหม่ๆซิงๆเลย นี่เลือกเอาแบบว่าสิ่งที่ชอบ แล้วก็ราคาถูกสุด ไม่น่าเชื่อเลยมันถูกกว่าในแอปบ้านเราอะเท่าตัวเลยสินค้าอย่างเดียวกันไปเช็คดูแล้วรูปเดียวกันเปิดดูค่ะ ชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่หนึ่งอันนี้คือสร้อยข้อมือหยกในคำโฆษณาน่ะเขาก็บอกว่าเป็นหยกปลอมเขาบอกไว้นะคะว่าปลอม <laughs> อันนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ย สร้อยข้อมือหยกราคา35 บาท โอ้ยมันก็เนาะก็เบาๆอะก็เหมือนที่เขาบอกอะที่ชอบคือมันมีรูปอันนี้ค่ะเปลือกถั่วแต่เปลือกถั่วนี่สวยดีนะลักษณะคือปรับไซส์ได้ นี่ค่ะใส่เล่นก้องแก้งตะมุตะมิน่ะสำหรับเด็กๆนะคะ อันนี้เป็นให้หลานเด็กๆใส่ได้นะคะเนี่ยค่ะมันเขาจะมีห่วงสำหรับที่เราอะจะปรับขนาดได้จะเอาข้อมือขนาดไหนก็ปรับได้ตามนี้นะคะ แล้วก็มี อันนี้คืออะไร อันนี้คือ หยกสำรอง มีหยกสำรองมาให้ด้วย เนี่ยค่ะ มีหยกสำรองมาให้2เม็ด ก็เบาๆนะคะ ความจริงอะที่ว่าหยกคือสีค่ะ สีหยก แต่ว่าตัวเนื้อเนี่ยก็คือลูกปัดนั่นแหละ35 บาท คุณภาพแค่นี้ค่ะ35 บาทในเว็บไซต์บอกว่าราคาปกติเนี่ยคือ130เนาะจะอัพราคาไปยังไงก็ได้อะในแอปบ้านเราจะขายประมาณ99 บาท ลดเหลือ59อะไรประมาณนี้ค่ะ ไปดูมาแล้วแต่ร้านนะคะก็แค่เนี้ย ก้องแก๊งอะของเด็กเล่น อันนี้ของเด็กเล่นนะคะ ชิ้นต่อไป ชิ้นต่อไป อันนี้อะไรอะตุ้มหู อันนี้ก็ว่าจะเอามาใส่เองอยู่นะ แต่มันจะใส่ได้หรือเปล่าแค่นี้เอง อันนี้เขาบอกว่าเป็นตุ้มหูหยกนะคะ อันนี้ราคา28 บาท โอ้ยแต่ว่าพอได้นะ มีน้ำหนักอยู่ มีน้ำหนักอยู่ อุ้ยแล้วก็เกี่ยวกันมายังไงเนี่ย แบบนี้ค่ะ อันนี้ใส่ได้ใส่ได้ ผู้ใหญ่ใส่ได้ค่ะ แล้วอันนี้อะไรหลุดออกมาเนี่ย <laughs> อ๋อ เป็นด้านหลังหลังหู ด้านหลังของตุ้มหูนะคะ ชิ้นเล็กๆ ชิ้นเล็กๆ แค่นี้ ด้านหลังสำหรับเสียบหู มีมากี่อัน อันนี้ใช้ได้ค่ะ ใช้ได้ หนักอยู่นะคะ ไม่เหมือนที่เป็นสร้อยข้อมือ อันนี้เบาค่ะ เบาเป็นพลาสติกอะ อันนี้มีน้ำหนักอยู่ อันนี้ผู้ใหญ่ใส่ได้ค่ะ ใส่เองได้เลย คุ้มราคา อันนี้35 บาท 35เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้28 บาทค่ะ ดูในบิลแล้ว อันนี้คือ28 บาท 28 บาทได้แค่นี้ โอเคค่ะ อันนี้ให้คะแนนค่ะ ผ่านค่ะ ผ่าน ใช้ได้นะคะ ชิ้นต่อไป ชิ้นต่อไป อันนี้อะไร สั่งอะที่จริงมันหลายร้านแต่ก็รู้อันนี้ก็ตุ้มหูหยกเหมือนกันค่ะแต่เป็นแบบเหลี่ยม แบบเหลี่ยมนะคะ ดูซิว่ามีน้ำหนักไหมเป็นหยกจริงหรือเปล่า มีด้านหลังหูเนี่ยค่ะจับดูแล้วมีด้านหลังของตุ้มหูหลุดอยู่ ข้างหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ ข้างหลังจะเป็นแบบนี้ก็ดูมั่นคงแข็งแรง อันนี้หนักค่ะ เป็นหยก อาจจะแบบคุณภาพไม่ใช่หยกชั้นน้ำดีเกรด A นะคะแต่อันนี้เป็นแบบใส่เล่นๆสำหรับผู้ใหญ่หน่อยนะคะอันนี้ราคา18 บาทโอ้ได้ๆถ้า18 บาทแค่เนี้ยใส่ไปตลาดนัดได้ <chuckles> ใส่เดินตลาดได้นะคะอันนี้ผ่านค่ะราคาปกติเขาขายอะ153 บาท ลอง search ดูในแอปบ้านเราสีส้มสีม่วงอะก็หาไม่เจอว่าบ้านเราขายเท่าไหร่นะคะแต่อันเนี้ย18 บาทโอเค มาตั้งไกลใส่เล่นได้ใส่เดินตลาด ชิ้นต่อไปอันเนี้ยคือเป้าหมายหลักของเราเลยกำไลหยก เป้าหมายเลยคือเป็นคนชอบใส่กำไลหิน นะใช้ได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวการซื้อหยกแล้วดูว่ามันได้ไหมเนี่ยก็ลองกำๆดูนะคะว่ามันเย็นไหมมีน้ำหนักไหมก็ได้อยู่นะคะได้อยู่นะคะอันนี้ราคา51 บาท51 บาทก็โอเคนะคะอันนี้โอเคได้อยู่ได้อยู่นะคะใส่เดินตลาดได้ ผ่านไปแล้ว4ชิ้น ชิ้นต่อไป ชิ้นต่อไปอ๋ออันนี้เข็มกลัด เข็มกลัดเป็นคนใส่เสื้อแขนยาวแล้วชอบทำให้มันเป็นแขนสั้นน่ะเวลาม้วนแขนขึ้นมาแล้วมันก็จะลุ่ยลงไปเราก็เลยไปหาซื้อเข็มกลัดอันนี้1ชุดนะคะ1ชุดจะมี8ชิ้น นะคะราคา38 บาท8ชิ้นนะ38 บาทจะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ในแอปบ้านเราก็มีขายนะคะแต่เขาขายเป็นชิ้นชิ้นละประมาณ25 บาท นะคะเราไปเจอแบบนี้เพราะว่าอย่างเงี้ยใช้เราเอาเวลาม้วนแขนเสื้อขึ้นมาแล้วก็เอาอันนี้กลัดเลยหรือเสื้อถ้ามันคอหลุดไหล่หลุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ใช้กลัดถ้ากางเกงหลวมเราก็ใช้อันเนี้ยกลัดให้มันเป็นจีบๆกางเกงกระโปรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเข็มกลัดที่ปรับขนาดเสื้อผ้านะคะ8ชิ้นลองดูนะอันนี้2ชิ้นสีดำ แล้วก็ อันไหนอีก อันนี้2ชิ้นสีขาว นะคะ2ชิ้นสีขาวก็สวยดีค่ะสวยดี ต่อไปอุ้ย อันนี้2ชิ้นเล็กลงมานิดนึง มีไซส์เล็กลงมานิดนึงนี่ก็2ชิ้น นี่อีก2โอ้เขาจัดมาให้ค่ะ8ชิ้นคือ4คู่นั่นเอง นะคะ4คู่นั่นเองอันนี้ก็ใช้ได้ค่ะโอเค8ชิ้นนี้ ราคา38 บาทเห็นไหมคะ38 บาท8ชิ้น4คู่ เนี่ยค่ะ4คู่ก็ผ่านนะคะผ่านจัดว่าคุ้มค่าราคาประหยัด ใช้ได้ค่ะ ถูกกว่าที่เราจะซื้อแอปบ้านเราเพราะเคยสั่งแอปบ้านเรามาทีละ2คู่เนี่ยเขาขายประมาณ25 27 39อะไรประมาณเนี้ยค่ะขายเป็นชิ้นด้วยนะคะ ถ้าซื้อบ้านเราเนี่ยหมด 200-300แหละนะคะอันนี้ ราคาถูกแล้วค่ะ38 บาทชิ้นสุดท้าย แหวนหยก ลองดูอันนี้ใส่ถุงซิปล็อก แหวนหยก เอามาใส่เล่นๆใส่กิ๊บล็อก2ชั้น ได้ค่ะ เป็นแหวนหยกขนาด free size นะคะ คือปรับขนาดได้นะคะ ชอบใส่นิ้วกลาง เอ้ย นิ้วชี้ใส่นิ้วกลางได้ เดี๋ยวปรับขนาดก่อน ปรับได้ ปรับได้ ง้างออก ง้างออกนิดนึง นี่เขาทำมาเป็นแบบขนาดเล็กนะคะ ถ้าเราจะใส่นิ้วนางเนี่ย ขนาดเล็กใส่ได้ นี่ค่ะ มันก็จะเข้ากับอะไรนะ อ๋อ นี่ไง เพราะว่าสีมันใกล้กันมาก เข้ากับตุ้มหู นี่ค่ะ เข้ากับตุ้มหู แต่จริงๆอ่ะ ในรูปอ่ะ มันมี2สี คือสีเขียวอ่อนกับสีหยก สีเขียวเข้ม แต่ตอนเราสั่งอ่ะ เขาไม่มีให้เลือกนะคะ แล้วแต่เขาจะส่งสีไหนมาก็ได้สีนี้ก็เนี่ยค่ะ สีเดียวกัน ก็เป็นหยกแบบหยกเนื้ออ่อนนะคะ ใช้ได้ ใช้ได้ค่ะ แต่ปกติแล้วเนี่ย แหวนหยกจะชอบใส่แหวนนิ้วชี้ ปรับขนาดเป็นนิ้วกลาง นิ้วชี้นี่ต้องดึงออกอีกนิดนึง เพราะว่ามันต้องปรับขนาด โอ้โห ไม่ออกซะแล้ว <chuckles> ไปบีบมันอีท่าไหนเข้า เหมือนเขาจะทำมาให้เราใส่นิ้วนางเลยอะ แต่นิ้วนางนี่พอดีมาเลย คือไซส์เล็กสุดของเขานะคะ ถ้าเราปรับให้มันใหญ่ขึ้นอีกนิดมันจะได้ไหม เดี๋ยวลองง้างมันออก เนี่ยค่ะ พอง้างออกมันก็จะปรับขนาด ก็เป็น ใส่นิ้วชี้ เพราะว่าตามตำราเขาบอกว่าใส่แหวนนิ้วชี้อะก็ต้องเป็นนิ้วชี้มือซ้ายนะ เพราะว่ามันแสดงถึงการมีอำนาจ มีพลังชี้นิ้วไงคะ ออกคำสั่งแล้ว ใส่อันนี้จะเพิ่มพลังเพิ่มอำนาจให้กับเรา จริงๆอ่ะสั่งไปอ่ะอยากได้สีนี้ อยากได้สีนี้ แต่ว่ามันได้มาสีนี้ก็เลยกลายเป็นต้องไปคู่กับตุ้มหูเอา แต่ก็โดยรวมแล้วคือผ่านนะคะ สั่งมาทั้งหมดเนี่ย 6 ชิ้นเนี่ย 211 บาท ส่งฟรีด้วยค่ะ ส่งฟรีด้วยค่ะ ก็รอประมาณสัก 5 วัน 5 วันทำการนะคะ ถ้ารวมเสาร์อาทิตย์ก็ประมาณ 6 หรือ 7 วันนั่นแหละ ก็จะได้ของ ของก็คุณภาพตามนี้นะคะ ก็สมราคา คือราคาไม่แพง จะเอาคุณภาพเลิศหรูก็คงไม่ได้นะคะ ถ้าเป็นแบบสั่งสินค้าออนไลน์แอปบ้านเรา มันอาจจะได้เร็วค่ะ 2 วันก็ได้แล้ว แต่ว่าราคามันก็ต้องขึ้นไปอีกอันหนึ่งนะคะ อีกระดับหนึ่ง ถ้าถามว่าสินค้าเทมูเนี่ยถูกไหม ถูกจริงค่ะ ถูกจริง ตีตลาดบ้านเราเลย เพราะในแอปบ้านเราก็มีขายแบบนี้ค่ะ คุณภาพไม่ต่างกัน อย่างเงี้ยเคยสั่งซื้อมาแล้วแหละ คุณภาพไม่ต่างกัน เหมือนกันเลยแหละ เอาว่าง่ายๆนะคะ เหมือนกันเลยแหละ แต่ราคาจะขึ้นอีกเท่าตัวนะคะ อย่างเนี้ยที่ถูกใจที่สุดถามว่าถูกใจที่สุดชิ้นไหน นี่ค่ะ ใส่อยู่ในข้อมือเนี่ยค่ะ หยกค่ะ เพราะว่าเป็นคนชอบใส่กำไลหินนะคะ นะ อันเนี้ย 50 บาทนี่โอเค คุ้มเลยค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ อันเนี้ยถูกใจมากเลยนะคะ ถูกใจมาก ตุ้มหูนี่ก็เอาไว้ใส่เล่นนะคะ รวมแล้วเนี่ยการสั่งสินค้าออนไลน์มันจะตรงปกไม่ตรงปกอ่ะ มันก็อยู่ที่เราเลือกด้วยแหละนะคะ เพราะว่าสินค้าอย่างเดียวกันเนี่ยพอเสิร์ชเข้าไปเนี่ย พอ search เข้าไปมันจะเจอหลายร้านค้าที่ขายเหมือนกัน แต่ว่าราคาต่างกัน แล้วเราก็ไม่รู้ว่าร้านไหนมันจะตรงปกหรือไม่ตรงปก ก็ต้องอาศัยดูคะแนนดาวหรือรีวิวนะคะ แต่ไอ้ที่อยากจะบอกเลยอะเพจ Facebook อะสินค้าปลอม 80% ค่ะ ไม่ตรงปกเคยสั่งมาแล้ว แล้วก็เข็ดเลยต่อไปต้องดูให้ดีเลย เพราะว่าเพจยิ่งเป็นเพจที่ไม่มีผู้ติดตามหรือผู้ติดตามแค่หลักพันอย่างเงี้ยไว้ใจไม่ได้เลยค่ะ มันมีทั้งไม่ตรงปกและมีทั้งไม่ได้ของอย่างเงี้ยค่ะ คือมิจฉาชีพบ้านเรามันเยอะจริงๆในยุคนี้ทุกคนรู้กันนะคะ มันเยอะจริงๆแล้วก็มาหลายรูปแบบ อะไรกำลังฮิตอะไรกำลังดังเขาก็ตามกระแสทัน แต่เราคือผู้เลือกนะคะ เราคือผู้เลือก เราจะโดนหลอกหรือไม่โดนหลอก เราก็ต้องดูมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราละค่ะ มันไม่ผิด ไม่ใช่ความผิดของใครนะคะ มันอยู่ที่ตัวเราเป็นผู้เลือก เพราะนั้นก็เลือกให้ดีๆ แล้วก็ให้ได้คุณภาพ มีบางคนน่ะเขารีวิวว่าสินค้าเทมูเนี่ยห่วยแตกกากมาก อันนั้นก็คงเขาคงไปเจอร้านที่คุณภาพไม่ดีนะคะ เพราะว่าร้านเขามีหลายร้อยร้านถูกไหมคะ ร้านดีๆก็มีอยู่ที่เราเลือกจริงๆค่ะ เพราะนั้นอย่าไปเหมารวมว่าสินค้าทั้งหมดของเขาจะไม่ดีนะคะ เนี่ยแหละค่ะราคาหลักสิบอ่ะ อันเนี้ยเขาเรียกราคาหลักสิบแต่เอาคุณภาพเลิศหรูเป็นหลักพันหลักหมื่นนะมันต้องไม่ได้แน่ๆแต่ถามว่าคุ้มราคาไหมก็คุ้มของเขาอะหลักสิบคุ้มแหละถามว่าคุ้มไหมคุ้มค่ะ ได้แค่นี้แหละหลักสิบเนาะนะจะเกินราคาบ้างก็บางชิ้นเท่านั้นเอง อย่างเงี้ยก็ถือว่าเกินราคานะคะ เพราะถ้าซื้อบ้านเรานี่ก็ประมาณ199นะคะ แต่อันเนี้ย50 บาท ก็เกินราคาก็คุ้มอะถูกไหมคะ อย่างเงี้ยบ้านเรา99 บาทอย่างเงี้ยนะแต่อันนี้เท่าไหร่เดี๋ยวลืมละตุ้มหูอันนี้18 บาทอย่างเงี้ยโอ้โหให้เรานั่งทำขาย18 บาทเรายังไม่ทำเลยเนาะ เนี่ยตั้ง8คู่เนี่ยเข็มกลัดทั้งหลายเนี่ย8ชิ้นน่ะ4คู่เนี่ยราคา38 บาทอย่างเงี้ยให้เรานั่งทำขายเราก็ไม่ทำเนาะเพราะนั่นจะถามว่ามันคุ้มค่าเกินราคาไหมมันก็คุ้มอะค่ะมันก็เกินราคาของเขาอะนะคะเราได้มาแบบนี้ก็ถือว่าเราคุ้มแล้วก็เกินราคาเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ราคาเนี่ย28 บาทอย่างเงี้ยให้เรานั่งร้อยขายเนี่ยเราไม่ทำนะถูกไหมคะเราก็ไม่ทำนะมันไม่ได้อะไรเนาะ แต่เนี่ยเขาทำอะแล้วส่งฟรีด้วยอะ ส่งฟรีด้วยแล้วแถม การันตีรับคืนภายใน90 วันถ้าไม่พอใจสินค้าส่งคืนภายใน90 วันเพราะนั้น แอปนี้มันจึงดังเข้ามาในประเทศไทยและมันจะตีตลาดตีแม่ค้าบ้านเราเนี่ยต้องแย่แน่ๆเลยค่ะเพราะแม่ค้าบ้านเราขายออนไลน์เสียภาษีนี่ก็ขายออนไลน์อยู่เหมือนกันนะคะบ้านเราเนี่ยสรรพากรไล่เก็บภาษีไล่บี้เลยนะขายอยู่ใน Lazada Shopee เนี่ยเวลารายได้มานี่ Shopee Lazada หักภาษีนะที่จ่ายอะแต่อันนี้แอปนี้โอ้โหขายระเบิดระเบ้อเขาไม่เสียภาษีอะเห็นไหมคะนี่คือประเทศไทยแล้วค่ะเราแก้ไขอะไรไม่ได้เนาะเราก็อยู่ที่ตัวเราเลือกเอาค่ะว่าเราจะใช้แบบไหนนะคะ สวัสดีวันอังคารนะคะวันแห่งความสุขเช่นเดิมค่ะมาอีกแล้วค่ะมาอีกแล้วอันนี้คือพัสดุมาส่งตะกี้นี่เองสั่งต้นไม้ออนไลน์อีกเช่นเคยอยากได้อะไร เราก็สั่งมานะคะแล้วเราก็มาเปิดกล่อง เปิดกล่อง ดูว่ามันจะมาในสภาพไหน นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดูเลยค่ะ มาสภาพไหนต้นอะไรบ้างเนี่ย อันนี้ต้นเล็กๆนะคะ เราสั่งต้นกล้า ต้นพันธุ์เข้ามาเนี่ยค่ะเขาใส่กล่องมาแบบนี้ ใส่กล่องมาแบบนี้เลยค่ะ มีกี่ชิ้นเนี่ย มีกี่ชิ้น โอ้ยอันนี้จะแข็งแรงกับเขาหน่อย ดูสิคะว่าอะไรบ้าง เอาต้นใหญ่นี้ก่อน ต้นนี้ ถ้าจำไม่ผิดเดาก่อนนะคะว่าน่าจะเป็นต้นมะลิ มะลิซ้อน คือเดือนหน้าเนี่ยอีก2วันเนี่ยก็จะถึงวันแม่แล้วเนาะนึกถึงว่าบ้านเรายังไม่มีมะลิเลย นะ ซื้อแต่มาลัยดอกมะลิเนี่ยบางทีมันก็ไม่ค่อยหอมเวลาเอาไปบูชาพระเนี่ยก็ไม่ค่อยหอมนะคะก็เลย search ในแอป Lazada ก็พบว่ามีเขาขายอยู่โอ้โหมาแบบนี้ค่ะต้นพันธุ์มันโอ้ยมันจะรอดไหมเนี่ย มันก็ไม่ตายหรอกนะน้องก็ยังดูสดดีอยู่แต่ไม่รู้ว่า ปลูกแล้วจะรอดไหมก็เอามาดูก่อนลองเอามาต้นเดียวนะ ลองเป็นมะลิ นะคะมาในถุงดำ เขาก็แพ็คห่อมาดีอยู่เนาะ แพ็คมาดีอยู่ ต้นไม่เฉาไม่อะไรโอ้โหแต่ใบมันรู้สึกจะ มีตัวแมลงกินด้วยอ่ะ แมลงกินใบมาเลยอ่ะแสดงว่าเขาไม่ได้ฉีดยาไม่ได้มันก็ดูมองในแง่ดีคิดบวกว่าโอ้โหมาแบบธรรมชาติเลยค่ะ นี่ค่ะ มาแบบธรรมชาติเลยใบหว่องๆแหว่งๆเนี่ยก็คือแบบ อ่ะตัดออกซะหน่อย มันมีแมลงกินมาเลยแหละเนี่ย ก็เป็นอันว่าต้นที่หนึ่งมะลินะคะ มะลินะคะมาแบบนี้ใช้ได้อยู่ค่ะไม่เฉาไม่เหี่ยวยังดูแข็งแรงสดชื่น ต้นต่อไป ต้นอะไรอันนี้ห่อแบบ ค่อนข้างจะบอบบาง ห่อกระดาษบางๆเลยอ่ะ ต้นอะไรเนี่ย สั่งมาก็ลืมนะไม่รู้ต้นอะไร เปิดออกมาแล้วโอ้ยจะรอดไหมโอ้โห ดาวเรืองมีอยู่3ต้น 3ต้นใบจะเหลืองๆนิดนึงนะ เหลืองๆนิดนึงเราก็ตัดออก ช่วงมาปลูกใหม่ๆเนี่ยตอนนี้ต้องรอเขาพักฟื้นนะคะมันจะเบาๆนะเหมือนเขาไม่ได้รดน้ำมาคือคงไม่ต้องการให้มีน้ำหนักอ่ะ นะจะเบามากเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องเอาไปลงน้ำนู่นเลยน้ำตกนู่น เอาไปลงน้ำตกก่อน เพื่อพักฟื้น ต้นต่อไป อันนี้ อ๋อก็ดาวเรืองอุ้ยไม่ใช่3ต้น 3ต้นนี่20 บาทนะคะ3ต้นนี่20 บาทอ๋อรู้แล้ว แมงลักค่ะแมงลัก เป็นคน ที่บ้านมีโหระพากะเพราแดงกะเพราแดงก็สั่งมาตรงนี้แหละตอนนี้ก็งอกงามเป็นละอันนี้ต้นแมงลักค่ะ มันหาซื้อในตลาดอะหาซื้อยากเวลาสั่งขนมจีนน้ำยาเนี่ยไม่มีแมงลักเนี่ยคิดถึงเลยโอ้ปลูกเองมันซะดีกว่า เดี๋ยวพักฟื้นหน่อยเขาก็น่าจะงามแมงลักนี่ปลูกไม่ยากค่ะ อันนี้ต้นอะไร ต้นอะไร อุ้ยนี่ก็แมงลักเหมือนกันอ๋อสั่งมา2ต้นอันนี้ยังงามอยู่นะคะอันนี้สดดี ใช้ได้อันนี้งามอยู่ต้นนี้มีอันนี้มี3ต้นแต่ก็จะเฉาๆหน่อยแต่ก็น่าจะรอดอยู่นะคะ